สวัสดีค่ะพี่เพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะดีเจจะมาทำคลิปนะคะ Vlog หนึ่งวันนะคะของดีเจนะคะกับสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็คือเป็น sugar glider นะคะ ก็ชื่อชานมกับชาเขียวนะคะ เดี๋ยวไปคอยดูกันนะคะว่าในหนึ่งวันนะคะดีเจทำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ อันนี้นะคะเช้ามานะคะดีเจก็ จะ ให้อาหารนะคะ ก็จะเป็นนมนะคะ ก็อันนี้สำหรับสองตัวนะ ก็จะเป็น นมสำหรับ เด็กเลยนะคะ ประมาณ แรกเกิดจนถึงประมาณสี่เดือนนะคะ ก็สามารถกินได้ อันนี้ก็จะเป็น dropper นะคะ ที่สำหรับป้อนน้องนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันตอนป้อนน้องนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเด็กๆทำอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยวเจแอบมองแป๊บนึง ก็กำลังหลับอยู่นะ ก็เดี๋ยวจะต้องถึงเวลาป้อนนมแล้วนะคะ ก็อาจจะขู่ เพราะว่าทุกครั้งที่ดีเจเปิดกรงก็กลัวทุกครั้งเลยนะคะ ไอตัวที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ อันนี้คือชานมเป็นตัวเมียนะคะ ส่วนตัวที่นอน นอนอย่างเดียวเนี่ยตัวเนี้ยค่ะ อันนี้คือตัวผู้ก็คือมีนิสัยนอนอย่างเดียวนอนทั้งวัน ส่วนไอชานมนะคะ ก็แบบ คือไม่ค่อยนอน คือเอาง่ายๆว่าดีเจขยับตัวนิดหนึ่งก็ระแวงแล้ว ดูทำหน้าทำตาดูคือง่วงมากนะ แต่ว่าแบบว่าไม่ยอมนอน พอไม่รู้ระแวงอะไรดูเขาดูเขา พงกหัวด้วย ก็เดี๋ยวไปดูตอนป้อนนมกันเลยนะคะ นี่นะคะคือดีเจต้องป้อนทุกวัน คือแบบไม่ค่อยยอมกิน เพราะว่าแบบดื้อ จะกินแต่ผลไม้ทั้งวัน นี่ กว่าจะหมดแต่ละอันนะคะ คือแบบ ไม่ค่อยยอม ดู ดู ดูนะ ดู ดื้อ ดื้อมากค่ะ อันนี้นะคะ ป้อนหมดไปประมาณ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ ก็คือแบบ เพิ่งได้ประมาณสองสลิง คือแบบว่า ป้อนยากมาก เพราะว่าดีเจเอามา จากคนขายตอนแบบว่า คือเขาอะทางร้านเขาให้กินแบบ กล้วยกินอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือไม่ค่อยได้ให้กินนมหรืออะไรเสริม ก็เลยแบบ เนี่ยค่ะ ก็คือดีเจต้อง ต้องป้อน คือไม่งั้นอดอะ ถ้าไม่ป้อนก็คืออด นี่ คือไอตัวแสบเนี่ย ไอตัวดื้อ ตัวดื้อ คือต้องล็อกไว้ที่เจล็อกไว้อย่างนี้คือ ถ้าปล่อยวางไว้บนมือดีเจนะ ก็คือ ไม่กิน ไม่กินอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็คือแบบว่า คือแบบนางจะแบบ คือ จะเล่นอย่างเดียว แล้วก็ คือจะหาที่นอนซุกหัวนอนอย่างเดียว ก็เลยแบบ ต้องล็อกผ้าไว้ อย่างน้อยกินประมาณสัก สามสี่ สลิงก็ยังดี เริ่มอิ่มละ นี่นะคะ ดูหน้าไอ้ตัวแสบ ตัวแสบมาก ดู ก็ถ้ามันหยุดกินหรือหยุดเลียเมื่อไหร่ก็ เราก็เลิกป้อน อันนี้เริ่มอิ่มแล้ว เดี๋ยวดูก่อนว่าเริ่มว่าเริ่มอิ่มยัง เริ่มอิ่มแล้วค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะตัวหนึ่ง อันนี้ชื่อชานมค่ะ นี้นะคะ ต่อไปคือชาเขียวนะคะ ตัวผู้นะ ก็ไม่ค่อยยอมกินเห็นไหม คือหันหน้าหนี คือดีเจต้อง ป้อนจนกว่าจะได้อะ ดู บังคับจิตใจก็ไม่ได้ด้วยนะ เขียว ดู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 เขาตาม นะคะ เดี๋ยวเราจะมาป้อนไอ้เขียวกันนะคะ ก็คืออยู่นี่ ก็ไม่รู้ว่าเราจะป้อนสำเร็จไหมนะคะ เพราะว่าคือเขียวไม่ค่อยยอมกินเท่าไหร่ สู้ชานมไม่ได้ คือ เขียว ไม่ได้ วายเขียว ดู ดู ดูความดื้อของมัน ดูความดื้อของมัน แล้วมันก็ไม่ยอมกินเนี่ยค่ะ มันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เขียวมันเป็นอย่างเงี้ย คือเราป้อนไม่สำเร็จเลย ไม่เป็นไร เราต้องใช้เวลา เขียวผู้ซึ่งนอนอย่างเดียว แล้วก็ไม่สนใจอะไรต่างกันเลย เห็นไหมคะ ดื้อด้วย คือ ดีเจไม่ได้จับแรงนะคะ เห็นอย่างนี้คือดีเจแบบจับเบาที่สุดแล้วนะ ก็คือแบบว่าเหมือนเราต้องบังคับน้องนะคะ เพื่อแบบว่า เพราะว่าอันเนี้ยคือทางร้านเขาเลี้ยงมาแบบว่า เขาเรียกว่าให้กินแต่ผลไม้ คือไม่ได้ให้สารอาหารน้องแบบว่า เช่น นม หรืออะไรเงี้ยค่ะ คือให้กินผลไม้อย่างเดียวเหมือนเขาเลี้ยงขายอย่างเดียวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ตัวสุดท้ายนะคะ ไอ้เขียวนะคะ ชาเขียว ก็คือแบบ ต้องป้อนให้ได้ อย่างน้อยป้อนได้นิดนึงก็ยังดี ชาเขียว กินหน่อย แนะ ชาเขียว กินนะ แต่ว่ากินน้อย แล้วก็จะหลบอย่างเดียวด้วย คือ เนี่ย นอนอย่างเดียวเลย ไม่ได้นะลูก หนูต้องกิน เพราะว่าไม่งั้นหนูจะไม่มีสารอาหารอะไรเลย ที่เจห่อแบบนี้นะคะ เพราะว่าจับยากมาก คือดิ้น แล้วก็คือแบบไม่ยอมอยู่นิ่งนะคะ นี่ยอมกินละ แต่ว่ากิน กินยากแล้วก็ดื้อ เดี๋ยวให้พ่อตีเลย เดี๋ยวเจ๊ขอตัวไปป้อนในเขียวก่อนนะคะ พอดูท่าทางว่าดู ดูเขาดูเขาทำ ดูเขาทำ ดูเขาทำหน้า <laughs> นี่ค่ะ และแล้วไอ้เขียวก็ยอมกิน แต่กินแบบดื้อๆนะ คือแบบ ดู ดูเขา ดูเขา จริงๆเลย ชาเขียวเนี่ย ดู ดูความดื้อของมัน จ๊ะเอ๋นม ชานม ชานมจ๋า ชานม ดู ดูความดื้อของมัน ดื้อจริงๆ นี่เพื่อนๆดู ดู มันชอบมุดนะคะ หาไม่เจอแล้วนี่ไง เนี่ย นี่นะคะ หนึ่งวัน หนึ่งวันกับการนอน แล้วก็ดื้อกับการดื้อ อันนี้ชานมนะคะ เพื่อนๆ ถ้าชาเขียวจะไม่ค่อยคุ้นกับดีเจเท่าไหร่ จะคุ้นกับแฟนดีเจมากกว่านะ แต่ว่าชานมจะคุ้นกับดีเจ ค่อนข้างคุ้น ไปเลย เด็กๆ เด็กๆกินยัง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเด็กๆจะกินข้าวโพดไหม ดู ดูก็ไม่กิน อยากกินนะ แต่ว่าเห็นดีเจถ่ายอยู่ไง ก็เลยไม่ยอมกิน จะกินไหมนะ เราจะมาแอบดูกันนะคะ ว่าเด็กกินไหม นั่นไง กินด้วย เห็นไหม พอ พอรู้ว่าถ่ายว่าไม่กินเลย ชานมมันเห็นละ แต่ว่าชาเขียวยังไม่เห็นเนี่ย มีการอ้อมไปกินฝั่งโน้นด้วย นี่ ชานมมันเห็น มันฉลาดชานม เด็กๆกินอาหารกันใหญ่เลย กินใหญ่เลยทั้งชานมชาเขียว ดูสภาพกรงคือแบบเละมาก เละมากเลยเนาะน้องเนาะ ดูเขามอง เออ ว่าไง ชาเขียว ชาเขียวชานม เอ๊ะ คนนั้นใครอ่ะ คนนั้นชานมหรือชาเขียวเนี่ย เอ๊ะ เหมือนกันเลย มองไม่ถูก อ๋อ อันนั้นชานม อันนี้ชาเขียว นี่ชาเขียว บางทีอ่ะ คนเรามันก็เกินไป นอนกินอ่ะ บางทีอ่ะ กินจุเกิน อ้วนแล้ว อ้วนแน่ๆ สองวันอ้วน อ้วนแน่ๆ ดูเต็มชาม จะกระโดดกัดไหม แน่ ดูก็ไม่ได้เลยเหรอ ดูก็ไม่ได้ ไม่นะ แอบดูสองหน่อนี้ มีเด็กหลับ เด็กหลับ หลับสองหน่อเลย หลับปุ้ย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ดีเจด้วยนะคะ กดติดตามดีเจข้างล่างเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ